นาบัดเดียววันนี้อย่ามือไตหุ่นเสียง หลดมาจัวปีใจนั้นเลมาไหววันตาน้อมนบ พบเขาไหวนบน้อมว่าจะไหวคาบซาซากันว่าน้องนบเถินเชเลี้ยวเลไอก็ตานบสองเผากันว่าไตหุ่นกองคำนอเลมาเล่าเถินเชเลี้ยวเลไอก็ตีเล่าสองตีก่อนกำมีเปลี่ยนกันเลีกลองน้องกับไอมาครับบุญดอนนาเดี๋ยวเราตั้งสองเดย้ายขาเข่าอาขึ้นว่าเข่าพามเป้งเลมาหลอด จังละตอดดุยถึงปีน้องอยู่ฟังใจก็เตครับปันถึงอาแสนบุญมีเละแถมเติมปินได้ก่อแต่มานั่งอยู่ก่อกันไว้เลบ่ภาคเมื่อไหน เดี๋ยวหึงหึงไหนเลตะปอได้มายาเลมือปอกจะมือหาเลออกจากหนีเพิบไข่เลมาอุ่นหลายตีมีโตปุ่นเสจ้องมาหลอดก็เบาคือฮอดดุยกันไว้หากนี้เดี๋ยวชัดตาเปิ่นใจที่เลจึงหนีไปบอกอามาลองจะตีมาพบตึงอันแสนคำมีเจ้าจอกอมก็ก็เสียวใจบุญบ่ได้เอาตุนตัวเลแทบเตมาตักโดง นาบัดเดียววันนี้เมื่อดาลุมสอดเข่าปัดลงและตีวัดงงไกวกำนี้หาก็ตีดำดับไปและตีไหววันตานอมนบใจไผ่วัดบ่ไผ่ใดมาเลดอเดียวเอ้ยวันใจไกลหน้าคุณในบ่ไกลเป่าใจก็ตีดิดดอกดูมาไว้ใจตีดิดเอาขันดอกไม้ในกลางเหลาพุทธาและกาดิดเอาดูหาดำเลมาใส่ขันโยไหว นกามือสิบนิ้วตามก่อยข่อยจ้างลองก็ตานุบตางปีนกามือสีนิ้วตามก่อยข่อยจ้างลองก็ตายืนตางเต้นเกษาพุงและอยู่โฮเปเดเธอนี่ขอติโยเกณฑ์ไว้ปินเต้นลิมบาทแตนตะขิวจัดโลนเอาตังเหงก้อนเงินแตนตะขิวจัดโลนเอาแตงเหงก้อนคำสะดำผ่านมาดาผ่านดอกเธอนี้จะได้โยสอกไหวนบน้อมนบไหวคาบสา
เมื่อก่อนเอาไปเยี่ยนถือนี่ เอาไปห่อยของวาน เจออย่าง
นาบัดเดียววันนี้ใจก็ดียุกหาทาและฝ่ามือย่อไหว มีปอแสนลงกิ้วคำนั่งอยู่ไว้และตีนีถึงอันปอแสนสิงคำเจ้ากับตามถึงอันคุณนายเจ้ามีสองเลสามเลแก้วจอมเป้งน้อยอุกถึงได้มานั่งอยู่นี่เตเจ้าถึงอันน้อยบุญได้ปิ้นเกนายจองเดี๋ยวนี้ใจปันละเละบองก็ตีไหววันตานอมนบร้อนว่าข่อยเละได้เข่านอกไกใน ได้จำได้ไอเลเสกิ่งวัดเบอร์ตึงเสกิ่งลุ่มมือเฮาโคปอเมเจ้าคะมาเวลาปั๊มเลตังตุนเดกับตูดขอโผดข่อยจางลองและสวยสุกเวงอินตาดินข่อยดอนกอมที่ยอกวนไหวครับพอดังเจ้ารับกาคุ้มลนในต่างอยู่ปีนกองเวตูลองลองกันบูตองกันกองใส่สองไว้ในเบื้องแก้วอยู่หงตัวนี้ข่อยที่โยยงไว้เนื้อโหก็เละมุนมัง
ฮะ ฮะ อ่า <laughs> โอ้เดี๋ยวนั่งไก่หาตัว
นาบัดเดียววันนี้สักใหญ่เจ้านางจังเลตุนอาจลาจาเดี๋ยวคุณโฮสิบเบามามาเดโดเดียวเอ้ยวันมีตาคุณตังตาเลอาจยาในบันนากาคุณใหญ่ฐานมีไว้ ข่อยที่ไหวขับตุนสันร้อนว่าดอนก้อมจาเลครับยานยานเลเข่าในหูก็โปเม มีเตข่อยยางจึงเลเสกิ่งลุ่มกายขอปอเมคุณในเลยาตันตุดจาขอพอหน้าจางลองยาได้เพียงตุดใส่ตู้ขอหือปินโง่ยำไห้เลขอหือปินสายก็เละยำมุน นาบัดเดียววันนี้ขอหือปินฝุ่นหินและฝุ่นใสที่เดือยาพอแสนลงกิ้วคำนั่งอยู่ผาเสือไว้ในตามถูกจีการสุมปั้นเจ้าปิงปอก็ปินใหญ่โหไพบันลูกดิก็บ่แสนไว้คอนฟุ้งละสาดอนเลขาโหนูบนอมยอมยุดเจ้าหือถูกกองคุณมีปอแสนลงปินตุนเลเจ้าปกครองในภายเพ มีเตดุยในหน่อยเลวังเวทกับตามลำไลกันปีนปูต้องบานเบาเกิกหยานกำแล้วบืนเกณฑ์สนิโล เตนิจาดิโยโหนอมวันตาเฮเกินเนอปี นาบัดเดียววันนี้การสีขอมีไว้โออาลักมือไหน ใจก็ปีมุงใจไหวคุณในเลสิขาอันหนึ่งที่ว่าบะตมาวาเลตุปิยาวาตะปิยาวาเลจะสุทาวามาขอปินบาเจ้านางจางเลผู้ใหญ่สวยมือนางอย่าไปกิเลเกินปีก่อไหวจอมนางบินปีเดียวศีสาถึงดีแล้วละปีเอวนายตั้งเสียงขับกองคำนางจัดวันจัดบืนอ่อยเมืองสิงขอปล่อยปักย่อยอู่กำเต ว่าปันเจ้าสถาเก่าเปิ้นก็จัดปีหัวใจปีกาดันดงดีปีขับไปหาดูขัดหาน
ใจกา
นาบัดเดียววันนี้เดียวออกจากบ้านมาแล้วจูเอาคะเลปัดจากคุณเสียหันตีขีดหุ่นใจ สุขเสินใจเลถึงอันแก้วพัดคำบันอมจ้าตุงอูวาซัมตึงอันไอแดงน้อยบานไม่โอมึงเดียวยืมจิตใจมาแอบกันพันเอาตุเลตูเข่าดอนนาก็มาหลอดเดียวพึกพอดเจ้าชนะเก่าและฉันใจเชียงมีนางยิงแอบกันตะด้วยดินในเกี่ยวอันลูกใจได้มีแล้ว ตุปีดุมปุกคำถึงอันลูกยิงกันเลตะด้วยดินที่คำเอ่ยเดียวได้อยู่ห้องตั้งดีตั้งตกเบามียำมือปังโหตีอันตะด้วยดินในเกี่ยวที่เกิดความที่สั่งลาของไหลเกิด ที่บ้านดื้อน้องให้แอบตึงโปเมเต็มใช้ใจเลเกี่ยวช้อมคำโปแสนเอ่ยปอเปื่อยได้อยู่ห้องตั้งนั้นในบ้านดื้อน้องให้อันว่าเมลักเมปินที่เลใจเกี่ยวตุนคำเลไปเมปินเตได้อยู่ห้องตั้งนั้นก็ตั้งตุกเบามีน้องอีเกี่ยวมีโตลงเกี่ยวขึ้นว่าแล้วซิมอีเลตัวใหญ่ ถึงปีเวนใหม่เข้ามาครอบจอดถึงนางก็มาจิตใจตึงเวนหลักเวนมีกับโพลาโพเต็มใจที่ว่าเสียงใจเสียงอยู่ดอนนากว้างน้องอีเกี่ยวจิตาปัดจากบ้านดือนั่นผักพอนะถึงในปากพอเต็มตาผักจึงเมมาดาเกี่ยวตุนคำในปัดจากผักเฮหัน ก็เสียเลี้ยวเลยมาอยู่ดอนนาเดี๋ยวใจป้องป่าแอบโพ จูกันสั่งเลื่อนดีแปลงใหม่
เออจ้ะ
ซื้อหมอปากไอ้
ขนาดขั้นชื่อละวานนั่นเนี่ย
หน้าบัดเดียววันนี้เดียวลื่นใหญ่ได้เพียงเลียวก็เมียนดิกปีกันเธอดีใจได้มาที่เลตังว่าปันตึงอันเสียนใจเสียเดจึงอาตาเลอินและอีแก้วบ่ได้ได้อยู่บ้านนี้แล้วก็ของอาคืนนั้น
ขัดแคลน
ยังมีกุตาแก้วใจลามบ่ลดเกิด
จะมาเตียงอะไรอ่ะ
ที่ว่าอุคำแก้วเลือดลำและเป็นลูกเต็มตุนเดี๋ยวจึงสุขกับบุญและอยู่กินเหตุสั่งสิตามีอานุกยิงหลางามจังนางคำเอ่ยติดป้าก็ยังหักษากะเลบืนนางป้าหักนำบุญหักกำและอีแก้วเลเงินคำหลาหักไหลสู่เอซองคาโพเมเรหมอคงไพเลกาเตียวเมืองเลพัดผันบ่ว่าเบืองมานได้จอดซ้ำจึงหุงปินเด่นไฟแค้นเข่าปันนากาใหญ่เตียวไตเข่าลอดแล้วและเปียวตุกเมืองไทยฉันตื้อมือมือตุกกูเลไกก็ไปจูบยาเงินล้าน
จะที่เรื่องว่าขึ้น
หน้าบัดเดียววันนี้เดียวนางอยู่บ้านตั้งนี้ทายาทได้เตียวกากับไทยแก้วอ่อนน้องให้ตัวเอ้ยวันแต่การนานิผัดเจปอปีตาผักเสเมมาดาเลบุจุมปีน้องเอปอปัดจากบ้านยอซองเลมาอยู่แอบผู้เดียวจูป่ากันเลอยู่กินเนตสั่งที่บ้านนาเลมาอยู่สั่งตั้งดีฉันเตอได้เฮ็ดซ้ำก็ตึงแห่งสุนลงจิตใจข้าวปั้นโป่งสุนมักปีมาคือหักปันเนตจำมาได้ได้ขายสิ่งตึงซ้ำทายาทน้องและอีแก้วเก็บฟีดใบแดง
อันละนี่อ่ะ
เอาเขียงเด็ดไปว่าลายเขา หาขำขำก็แล้ว
นาบัดเดียววันนี้หักเป็นถึงอนุปุตตาและปุตตีอยู่กินเตกเดาถึงปีพระปิอุธรรมลุงตานเจ้าหักได้อยู่ห้องวัดแล้วอายุถึงเศร้ายามนั้นตุนตานก็มีจิตจืนใจยาวว่าใครเอาตุนเดตูนี่จุ ว่าใครเอาตุนเดตูนี่ขึ้นเวขึ้นถึงตึงตุปีใหม่ใจใสได้เห็นซ้ำและตึงเหงยังปอนยามนั้นปอเละเมก็มาคึกเละปอนเล่ได้หาดุยวันดีมือปอดกะว่าเดินหาใดออกแล้วสิบสี่คำว่าใครใดอยากนำลุมตุนตกแผนสุธายามนั้นปอเสียนใจเสินถึงอันมีหลักมีเต็มตาจึงไปหาถึงอันมุงสาไหล ว่าพุงหมูจุมปีน้องจะได้ไปบอกสิ่งพังปั๊มเก่าใหญ่สถาตานป่าปินกันจกันห่างกินตันโดยจอบเตอนิพระกอบอูหาสัมจูสิงปันโปงจะมีจะได้ขับปันตึงอันสะทาลงในตาหน่วยดินปออู นาบัดเดียววันนี้ได้อยู่ไว้ในบ้านดือน้องให้พอฉันจอมเปินก่อกึดใจถึงลานเต็มใจถึงว่าอายุขึ้นถึงมาวัตปิ ปินหิดดังเตเก่าติดดังผู้จุมปออูก็อีดูแห่งลานตุนบ่ได้ปอฉันจอมก็มากึดใจถึงลานจึงจับจูเอาเมลามีตาบางตัวเมตุนโดมาห่างกินตั้นอันพระสืด บ่ได้บังเกิดได้หาซ้ำตุนดอกเงินใบสปะทะอันใดมีเอาเตในเวงซ้ำนบามีตีคำลงลำโคตันใดก่อแค้นหากเอามาบ่ได้จูป่ากันซาซาเข้ามาถึงห้องดอนนาบ้านใหญ่เดียวตั้งใจได้ตั้นแล้วบ่มีตีกินเน้นสัตตาเฮงตาหน่วยดินปออูกันว่าได้ยินรู้ตันแห่งล้านตุนคือได้สุขกับบุญก็อยู่ดีเตกเต่า
อาเต้ได้เนาะอ้าวบุญเดืออ้าว
เจ้าบ่อย
ก็เลยเอ้ย
ครับแล้วผมจบไปนะ
นาบัดเดียววันนี้เดียวใจได้มาไขบอกหือเสแล้วพอเสียนจอมแก้วเหล่าแก้วดักตีดินโยงจังว่าปอเละจุเอามีหลักมีโตลงเลเข้าไปถึงบ้านดือกึดเผือสิ่งตึงซ้ำไหวปอกเลี้ยวขึ้นที่บ้านนั้นดงจะเลขับปินหนึ่งเลบืนก็เบาหันยังนา
มื้อหนึ่งเกิน <laughs> ลิ้นปีใจมันทนอ่ะนี่พอ
นาบัดเดียววันนี้เดียวได้มาไขบอกสิ่งตึงซ้ำเพื่อมาได้เปียาตึงขับปุนหลักปุนสาปฏิขับปันตึงอาน้องยิงตานเต็มตาอีปุนหลาโตดีไม่เลี้ยงใหญ่ปัดไปปุนบันดือน้องให้ต้องหันล้างเต็มใจเข่าอารามวัตปิดปินหิตได้หาซ้ำตึงเหงคู่ตานตึงอันเป็นตาบางอีเสียงเมลิน นาบัดเดียววันนี้ดังอยู่ผินกันไว้เรียบภาคเมื่อไหนคุณจะปุงใจปุ่นเสในบ้านดือเดียวคือเผืออูวาซ้ำตึงอันละตึงอันอีเสียงหลาโตหน่อยและซ้ำปิ้นดุยอีนาตุปีใหม่มีเป็นคือได้สุขสะเทนอยู่ดีเตกเตา เสียงนะเป็นปีจริงเอง อ๋อ โอ้จริงสัง นาบัดเดียววันนี้พูนจากหนีไปแล้วและเตขับปันตึงอันว่าอีเสียงหลาเมเลงซ้ำปิ้นดุยปีเก่าขึ้นอันน้องและอีแก้วกับตามเดียวภาคไก่ยานเลเข่าดอนดาก็มาหลอดและเตขับบอกสิ่งตึงซ้ำตึงโคกินเต็มใจ ชื่อว่าแปลงเขาใสเกี่ยวคันคำปอเลียงใหญ่ปัดไปปุ่นเสหันบันเดือเตียวมา จะได้ยางตามขาขี่กาโลดหน่อยพัดเลียนปล่อยตั้งโกงกำหนึ่งมาถึง นาบัดเดียววันนี้จิตใจตึงขึ้นว่าสัตตาแก้วเต็มใจไปบอกคือหอดน้องและอีแก้ววัดแดงโยตานยามนั้นปีเคยลงใจหวานแก้วคันคำและคือคงจ้าตุงดุยยังน้องจริงมาจูเอาภริยาเมเต็มตาหล่าเสียงคำเลมาหลอดคือหอดดุยล้านน้อยเข้าสู่อารามแต่มาติดเละตำหาโคตานพร้อมตั้งบนและขึ้นลำฉันสำได้หาสำตึงตุ่นใส่โค
จะไหนเฮีย
จัดมาอุ่นโนกันห่างกินตั้นตุปีใหม่กันว่าหน่อยคันคำตึงงานอีเสียงหลาดอกไม้เมมิงกันว่าได้หยาดน้ำลงตุ่นก้อยพัฒนาดีคือได้เป็นมหาเศรษฐีเลเกี่ยวด้วยคำอย่าไปขาดเตอที่ใจมาจัดลาดอูวาซ้ำคันคำเกี่ยวตัวหน่อยจึงเมมิงนางเสียงอย่าไผจะเลแหงก็อยู่ดีเตงเต่าปุ่นจากหนีไปแล้วต่างตุกเบามีได้สุดติ้มที่ อยู่อยู่ที่น้องให้กว่างดีงามบานดือเดี๋ยวกึดเผืออูว่าซ้ำจุกสิงปันโปงขับปันสาท่าลงเลบานนอนนากายาใหญ่ที่มาขับใส่สิ่งเรียบร้อยบึดดึงกองคำหลาโมค่อยไกวเล่าไปเทง
เชื่อหมอ
นาบัดเดียววันนี้ครับเตรียมกันเลบามีตีจันออกจากบ้านมาแล้วก็มาดุยนางกันเธอดีใจครับปันเลเก้าสัทธาตะสุยอดและที่ครับบอกนางโบลาเมลังอันโพละนี้ไกตัวนี้เอ้ยวันถึงอันเปียงเขาใสหลาคุณงามและอิติ
หายเร็วอ่ะ
ดิบโดนหลาสองกออันมาอยู่ไปหลังว่าปินกวางเละเมาโพก็มาละไปตกโกงเละไก เกิดกาเปลี่ยงใสใจหลาคุณงามและอิติ ดิบโดนหลาตึงอีนางโบเบามีโพนี่จูกะปินโปลูกเต่ายังบ่แทนเต่าซักยังบ่แทนเต่าซักหน่อยโพหลาจากนี้นี่ตกไปตีกงเหล็กกันนี่เป็นของสั่งกำเว้นโตใหม่
เออ
นาบัดเดียววันนี้ปีก็มาขับใส่สิ่งตึงสำนางติดใจบุญกันว่าผู้ใดเอาตุนโตเลขายเสเลื่อนผีจากแต่ไปติดจับขอเมหน่อยก็นางบุญหลาเปิ้นอยู่โหนาจิตใจป้องป่ากับกันนี่เปิ้นบ่าปันปอกเต่าอีติดหลาเบเลียงไปอดอยู่เฝ้าลูกหน่อยและปิ้นกูดขึ้นและปิ้นกูกับตามชะโตเดอวันไว้หักลูกปินสองเลสามป้อมลมลาและโปปินเดี๋ยวพี่ก็จ้าวินกูว่าซ้ำขับปันลาเมเลียงนางติดใจหวานตึงอันเปลี่ยนตาบัง นางโบลากุนงามเมลิงใหญ่มาใส่สวยคือลาวจึกต่อเฮาพันใบสิริมันโตผ่านมาลาก็เบิ่งเขเดียวใดมาคับเลอูวาซ้ำนางโบลาเมลิงก็สุขสำล้านใจ หือเมินมุกเมินใจเลหือนาบุญกรรมกับตามอย่าไปภาคคือได้เมื่ออากำปากไอ้นั้นไว้ปันลำปอนนาดี ยาก็ยัง